ส่งมาไอ้
กูส่งอะไรไปกูกูยังนั่งกดขำไก่ฮัทอยู่เลยในเกม
เฮียส่งอะไร
มาส่ง
ไอ้เหี้ย
ส่งวาร์ปสาวมาดิครับ
กูไม่มีหรอกว่า
มีแฟน
สัตว์แม่ง
You never stood a chance. My right arm is a lot stronger than my left arm.
เฮ้ยเฮียมอง
มาไฟออกเลือดไอ้เหี้ยมาไฟออกเลือดคนเดียว
หมายความว่าไงวะ
แต่มันเสร็จมันเป็นของเวทไง โอ้เวทแน่นอนแบบเนี้ย
ชิบหายละ
เออไวไผ่มึงคิดสภาพตอนมันออกไปดิเหี้ย ไฟหกฟิดเดิลอันติเวทสองตัวไหนจะไพ่อีกอะอันติเดียวอะ
โอ้ยเอ้ย อยู่อยู่หลังคีบไว้เกมอยู่หลังคีบไว้ เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ อ่าอ่าอ่า เรารอคลิปดันก็ได้ครับเกม
อืม
เกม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 โอ้ อ๋อ
ฟัง
ขอขอเลย
เกมกูแฮม
ยังเลย
ไอเพลงที่พี่ยังฟังฟังดาว ที่ไปท้องฟ้าไอ้
กูฟังแต่แก๊สลีน
อยู่อยู่อยู่
เฮ้ยดาวเฮ้ยดาว
โอ้
ไม่เกมเรารอให้มันดันเรารอมันดันมาก็ได้แล้วไม่ต้องไปตีคลิป
Will not cocaine
I will show them what was lost in the ruination.
อะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไรไพ่
เหี้ย
It is good to unknown.
อุ้ย
Life here existed before.
ไอ้เหี้ยน่ากลัวจังเลยที่มันออกเวทเลยฮะ ต้องกดแฟลชไปแล้วนะเฮีย
ไอ้เหี้ย อ้าว อ้าวอ้าว เหี้ย โอ้โหกูตายกันไอ้เหี้ย
ไม่หรอกไม่หรอก
นะ
I rage against this curse!
พี่เอาอุปกรณ์อุปกรณ์มาแล้ว
เฮ้ยไข่ไข่มา
Once they were human, now they are only in my dream.
ที่ต้องใครตาย
กูนอน
แล้วกู
ตอนออกเหมือนออกเหมือนเกมเมื่อกี้เลยนะเว้ย
ได้ได้
เกมเกมไม่ต้องตามพี่มาพี่นี่เฉยโอ้โหเฮีย อะไรวะน่ะ
We must pull up our roots.
ไอสัตว์ตั้งด่านตรวจจับแอลกอฮอล์หรือไงวะไอ้เฮีย
Darkness.
ไม่ให้ใครไม่ให้ใครแกล้งให้
เอ้ย <laughs> งั้นเรากอดป้อมยาวๆก็ได้เกมถ้าถ้าเราสู้ไม่ได้ ไอ้เหี้ย เป็นลูกสาวป้อมเลย
I will fight for every pebble, every blade of grass.
ไอ้ไอพีกูเงียบเลยสัตว์ไอพีกูเม้มไอ้เหี้ย
เปล่าไม่ได้แม้
อ๋อ
ตอบแชทอยู่ด้วย
อ๋อทำน้ำมันนะ เยเดอร์ เฮ้ย ไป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 อยู่หลังพี่อยู่หลังพี่เออ
I will end this misuse of night.
ปุ๊บ โอ้โห โอ้เจ๋วน้องเจ๋วเจ๋วเจ๋ว วิ่งเชี่ยเกือบแล้วไอสัตว์ เออมันเงาเงายาวๆเลย
I will punish your wickedness.
มันมันใจ พวกกูอยู่ตอนนี้
เรียบบนมันดันเป็นยาวเลยอะ
เจ๋ว ระวัง โอเค ไปบ้านก่อนดีกว่า <coughs> เก่งได้แค่กลางเกมแค่นั้นแหละท้ายเกมมันก็ไม่ต่างอะไรจากขยะตัวหนึ่งไอ้เหี้ย
I am the forest.
อ๋อใช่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  <laughs> ใช่ มันมันขยะอันตรายดิขยะติดเชื้อไอ้เหี้ยเนี่ย เออ
อ้าว
เออเออ
ใครตด
<laughs>
I
ไม่ได้ตด
once had peace. It is better to have purpose.
อ่าตาย เวลหก
แต่ไอ้เชี่ยมันไอ้เชี่ยมันเล่นเดินมาหาเพื่อนนะ
เออล่างล่างหายหมดนะ
เล่นแก๊งเหรอ
เอออยู่กับเพื่อนอ่ะ
ไม่ไปเป็นว่า
เหี้ยหินมาแล้วสร้าง
หินมาแล้ว ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ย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 
An ally has been slain.
Quiet!
เฮ้ย
Stillness is
ไอ้เหี้ย skill กูคืออะไรวะน่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
โอ้ยเหี้ย ห้าทีแล้วนั่นเนี่ย ห้าสิบแตกแล้วเหี้ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงดาเลนหมาย
ไปตามมาให้
ฟิดฟิดเดอร์
ถึง skill กูอะไรไอ้เหี้ยมัน
ตาเลยโป้งเหรอเหี้ยครับตาเลย
เหี้ยอะไร
จานเลยเย็นเงียบเหรอไอ้เหี้ย
มีฟิดเดอร์มันยิงใบมาไง
ใช่
ไอ้เหี้ย
อ้าว จะเอาจะเอาเหรอ อืม แม่งตันทั้งคู่
คือในขณะนี้ทีมฟาร์มกิฟไปแล้วหกสิบกว่าตัว เจ็ดสิบทั้งที่เพิ่งได้ หยิบเลย
The mist haunts my
ไม่ ฟาร์ม
my wrists.
เป็นได้แค่
ไม่ได้เก่งเหมือนไอรอนแมน
มันใช้อันติไปยังไง
ดาเลน
ดาเลียสอีกที่
<laughs> ได้เลยมึงชอบอ่ะไอ้เหี้ยมึงชอบแล้วเย็ดเงียบเลยไอ้เหี้ย อุ้ย
An enemy has been slain.
เฮ้ยเหี้ยโอ้โหโอ้โหไม่พ้นอีกไอ้สัตว์จะ มีกระสุน
You have been slain.
โอ้โห
ก่อนขอป้อมมานะเฮียมาพีไปนะพีหน้าป้อม
แบบที่สอนอะไร
แม่งเสือกลูกสุดท้าย
ไปแล้ว
เกมเกมเกมตันให้มันตรง แต่เกมอยู่หลังคลิปยังไงเกมรอดครับ
The idol
เอาเรา
is over.
ตอนนี้กูฟาร์มยาวๆเลย
จะเอา
เพราะว่ากูก็ทำที่อะไรไม่ค่อยได้เลย
อ้าวเหี้ยเรียบร้อยสัตว์ ตามเลยเหี้ย
กดอันติเล็งรอเลย
Defiance!
นะไม่มี
เริ่มน่าจะ
โอเค
น่าจะตามเยอะอยู่เพราะว่า
เจ้าเจ้าเจ้า สวยครับน้อง
เดี๋ยวกูเคลียร์
ต้องไปไล่
ง้อไม่ต้องไปไดมันก็ทำบน
I cannot find
รอที่ ไหลเข้าป้อมเลยคน
ไปมามาโอ้ยเหี้ย เอาเออล่างสองล่างสอง
กูเห็นละ
สวยดิ
ฟาร์มฟาร์มทีมนี้ก็ได้
Handsome Every Day เคยดูมาก่อน
ไม่เคย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
กูมีอันติ
ก่อนต้องไปดูนะอะไร
ไปเด็
An enemy has been slain.
เอาของแบบเมื่อกี้เลยใช่ไหม
Killing spree.
เป็นเหี้ยอะไรวะ ไอ้พี่มึงอย่าช่วงโชว์ดิใจเย็นดิเหี้ยเดี๋ยวเป็นเหมือนเมื่อกี้เหรอไอ้ห่า
อ้าว
กูว่าอยากโชว์นิดหน่อย
ไม่ไอ้เหี้ยมึงโชว์ไม่ว่าแต่มึงทำคนอื่นเดือดร้อนไงไอ้เหี้ยแล้วมันทำมันเก่งขึ้นไอ้สัตว์เอารอเกมขาดก่อนแล้วมึงค่อยโชว์ไอ้เหี้ย เราระวังระวังน้องระวัง ไป
I will trample
ไม่นี่กูโชว์แค่ตอนคนเดียว
กูเหี้ย
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อกี้กูเกือบตายแต่กูรอดไง เข้าใจไหม
ดาเลียอยู่ข้างบนไม่ได้ขยับ
ใช่มันอยู่ในได้ประมาณ
หิวกูอยู่เลยมันหิวกูอยู่เลย
มีสติน่ะน่าน่าจะ
มีบอร์ดในพุ่มไม้นี่
น่ามีไม่น่ามี
มีกูกดแล้วเนี่ย
มีหรือเปล่า เอาได้เปล่า
ไม่น่าได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่โยนลูกเป็นวอร์ดเช็คแล้วก็แต่เกมไม่ต้องเข้าไปป่า
ตอนนี้กู
เหี้ยโยนลูกคนหวาน
มันมันอยู่นู่น
Living or dead,
เหี้ย
all the same.
เหี้ยไม่เสียว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แปลกๆอ่ะเห็นเห็นแล้วเสียวชิบหาย what the fuck
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะน่ากลัวเลย
เหี้ยแม่งคิ้วหาย
เหี้ย
ไอ้นี่
เดินผ่านมาเห็นหน้ามันตลอดเลยฮะ
ทำไมต้องทำไมต้องมีแต่คนมาทักกูว่ากูเป็นรูปโปรไฟล์ว่ารูปโปรไฟล์เก่ากูตั้งปียี่สิบเอ็ดเลยนะสองพันยี่สิบเอ็ดอะไอ้เหี้ย
อยู่นี่
ฟิเดลอยู่ไหน
พีเตอร์อยู่กลางอยู่กลาง
หายไปแล้วเหี้ย
แต่กูเปลี่ยนมาไอ้เหี้ยสี่ปีแล้วกูต้องเปลี่ยนโปรไฟล์เลย ภาพจำภาพจำกูคือแบบคนอื่นเขาเห็นกูบวมไอ้เหี้ย
เหมือนกูอะกูก็ยังไม่ได้เปลี่ยน
บวมตุ้ยนุ้ยอะ
ตอนนี้น้องพีทเปลี่ยนตัวตนใหม่แล้ว
จะเปลี่ยนเดี๋ยวปีนี้กูจะออกกำลัง กายมากขึ้นแล้วไอ้เหี้ย
Let me down, take you down.
จอแล้ว เรียกมันได้
โอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ย
แต่ปีนี้กูตั้งใจไว้เลยว่ากูจะลดน้ำหนัก
เย้
ไม่ได้ลดน้ำหนักขนาดนั้นแต่แบบว่า
ดีดีแล้วพี่
เหมือนกันนะเหี้ย
ไม่ได้จะลดแบบว่าลดน้ำหนักแบบลดแบบผอมนะจะลดแบบว่าลด
ยังไม่บอดตรงนี้อยู่
มาตรฐาน บ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ชิบหายแล้วเหี้ยมันอ้าว
ไอเกมพวกเราไอเกมพวกเราทำตัวหน้าด้าไว้รอให้พี่พีทเอามังกร เฮ้ย ไม่รอดไอ้สัตว์ อ้าว โอเคโอเคปล่อยปล่อยไปปล่อยไป ปล่อยไป ไอออยนอไอเย็ดไอเย็ดแม่อย่างเงี้ย
Like an itch beneath my bark.
Turret plating will soon fall.
อย่านะ
เตะ
โอ้ไม่โดน
เฮ้ยเหี้ยเอื้อตาย
ปาปาดาปิปา
เหี้ย การเรียนแม่งเด้งเลือดเด้งขึ้นรัวๆเลยเหี้ย เอาเรื่องอยู่
ไม่อยากตัดเลือดเลย
ทำไมมึงไม่ออก
นะจะออกไงแต่กูอยากออกไอ้นี่ตอนนี้เนี่ยกูบอกแล้ว
มึงไม่เอาตัดเลือดมามึงก็สู้มันไม่ได้ไม่มึงก็ออกของชิ้น ย่อยมา
Your turret has been destroyed.
ไม่ต้องออกชิ้นใหญ่มาหรอกมึง แค่
Your team has destroyed a turret.
ย่อยมา ไอ้ที่นี่ใครเนี่ยโอ้โหพ่อมึงเหอะเต็มไปหมดเลยสัตว์
อ๋อ เหี้ย ตรงนั้นสี่ตัวไอ้พีระวังนะ
Forest.
ไอ้เหี้ย อ้าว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 
โอ้ยเอ้ยติดไอ้เหี้ยพ่อมึงไอ้สัตว์เอ้ยเหลือเหี้ยจริง
ก็ เนี่ย บอลสุดๆ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตัวพีก่อนเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย
Oh, where did I put
เออ โอ้โหเหี้ยแม่ง
โอ้ยเป็นร้ายดี
อยู่อยู่ล่างสามล่างสาม มาไฟอยู่
พลาดอีกแล้วไง
มาไฟอยู่แม่น้ำ กำลังขึ้นไปหามึงนะไอ้ไผ่ มาน้ำขึ้นไปหามึงนะเฮ้ยแมวน้ำเหี้ยอะไรมาไฟสัตว์
เออ
ไอ้เหี้ยอุณหภูมิเลยเอ้ยชิบ อ๋อ
ไล่หาไม่เลย
The shadow has fallen, as men have.
เริ่มเดือด ร้อน
ไปเรารออยู่แล้ว
การเรียน
เออ ไปไป
เราก็ไม่ต้องมาเรียน
สวัสดีจ้า
เราเล่นกลาง เต็มไปหมดเลย
เอ้า
เอ้ยไผ่ไผ่ไปหามึงนะ
เฮ้ยตายว่ะโอ้ยยังไม่โอ้โหมันซีซีกูไอ้เหี้ยโลจัดเลยอะ
อ๋อ
The green in these plants, it is something I have lost.
ไอหาฟิโดทันเดอร์เดี๋ยวนี้กูเริ่มไม่มา ที่นั่นอาจจะซีเนียมาแทน นี่ไง เออไอ้นี่แย่นะตรงนั้นนะ แต่ที่เนี่ยได้
Reckless mortal!
อุ้ยพี่ขอโทษ
เฮ้ย
เอ้ยจินจินจินขึ้นไปตรงนี้นะระวัง
เฮ้ยแย่ละ
โหมันปักอะเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะ
อยาก
เฮ้ยหาย
Shut down.
แล้วก็ปักเกียร์แล้วก็ปัก
ติดเลือดไหลตายเฮีย
Shut down.
จินจินจินขึ้นไปกลางครับ
I smell things wrinkled for the sky.
โอ้ยแม่พ่อมึงเหยสัตว์
Now for nearest mortal neck.
ตีเฮียนี่
ลาเลียแฟน
เกมเกมอยู่หลังพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปไป ไปเดี๋ยวพี่บังให้เดี๋ยวพี่บังให้
You nature.
หินอยู่ตรงกลาง
เฮ้ยเฮีย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ลาก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ระวังมาทำ
An ally has been slain.
หลังเกิดปะเป็นไง
โอ้
เออเฮียกูว่าแป๊บนึงนะกูกูเตรียมปืนในชีวิตจริงก่อนนะเฮีย มึงมึงเตรียมบอกลาน้องน้ำได้เลยเฮียกูบอกให้
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไว้ไว้โอกาสมึงคนสุดท้ายอะไรเฮีย
ไอ้เหี้ยพ่อยังขำอ่ะไอ้เหี้ย
พ่อขำเฮียแบบ
อ้าวพ่อไม่ได้ขำเหรอ
ไม่ได้ขำ
ไม่เขาขำไงดีใจที่ลูกมีเมียแล้วเหี้ยปกติไม่เห็นเอาอะไรเลยหยอกหยอกหยอก
หมายถึงคนไหน
อ้าว
มึงไง
เฮ้ยอะไรวะ
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยคนไหนวะเนี่ย
Show them what was lost in the
ไม่ไม่ไม่มึงพูดถึงใครวะ
ไอ้นั่นไงเมียผมทองคนนั้นอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่มีอะไรหรอกไอ้เหี้ยช่างมันเถอะ ก็ต่อไป
อะต่อ
ต่อไป
เฮ้ยเชี่ยหน้าอะไรข้างบนมึงเห็นไหมวะเนี่ย ไหวปะวะไม่มีตัดเลือดไอ้เหี้ยไม่น่าไหว ชิแม่งดูดเลือดรัวๆเลยก็แย่แล้วเนี่ย
Life here existed in a time
รอดละเจมาละ
โอ
before.
้
Enemy killing spree.
เรียบร้อยไปไม่ได้ไอ้เหี้ย ก็แย่ว่ะ เฮ้ยเหี้ยแย่จังเลยเฮ้ยไอพีมันท้าทายเลยว่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
ไงวะ
ดาเลียส
ไอ้เหี้ยดาเลียสอะ
โคตรกวนสตรีนเลยกูบอกให้
Once they were human.
ป่วยแม่
Now they are only in my way.
เออ ล่างล่างหายหมดนะ อ่าแล้วพี่ที่พี่เปิดบอร์ด
อ้ายแม่เต็มมันมา มึงป้อมกลางมึงไข่เหี้ยป้อมกลางมึงกำลังจะแตก
เขี่ยไม่ได้เหี้ย
วิ่งไปแล้วพอแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกวนตีนกวนตีน กูกวนตีนมึงดูดิมึงดูดิ มึงดูดิมึงดูดิ
ไม่ถึง
มึงดูดิ
มันกวนตีนกันในเกมอ่ะเนี่ยไม่กวนตีนในชีวิตจริงอ่ะมันจะได้โดนโดนลูกปืน
มึงดูดิ
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้สัสไอ้เหี้ย
โดนลูกปืนของกูแหละเฮียกูแม่
อ้าว อ้าว ไอ้เหี้ยกูฆ่าแล้ว
Enemy has been slain.
ไอ้สัตว์เปรี้ยวเหรอไอ้เหี้ย
An enemy has been slain.
เฮ้ย กูกำลังไป
มันติไปเลย
ดันดันดันเลยก็ได้เกมมันดันคลิปมาแล้ว
เหลือนิดเดียวเอง
Your team has destroyed a turret.
อุ้ยกูล็อกกูล็อกกินได้กูล็อกกินได้ เฮ้ยหาย เจ้าเจ้าเจ้า เหี้ย สวยเจ้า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 ถอยถอยไหมถอยไหม
แล้วแต่แล้วแต่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่วอร์ดเดี๋ยวพี่วอร์ดให้ให้ โอเค
เฮ้ยมึงเห็นเห็นยาโกะชักเบา เกลือ เกลือ
ไม่กว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ เอ้แต่เอาไพ่ได้นะไพ่มันโง่อะ เออเอ้ย ไพ่มึงอย่ามึงอย่ามึงทำอะไรเพื่อนกูเหี้ย
I will not falter!
สวยก่อนสวย
เฮ้ยสวยอะไรนี่กิน
เหี้ยพูดอะไรเหี้ยไม้ เอ้ยเอ้ยไพ่อยู่นี่ จับอยู่
The young sprouts beneath my feet.
เกมเกมอยู่กับเพื่อนก็ได้ครับ
They tremble.
จะอยู่กับพี่ก็ได้ เชี่ยกูสภาพกับเกมขึ้นว่ะเฮียกับพี่แม่งกูยังเหมือนเดิมเลยสัส
Is it woven from branches? I can never tell.
อะไรต่าง ตอนนี้เป็นไหน
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยนี่ไอ้เฮียเนี่ยเนี่ยเนี่ย
กลางสามมั้ย
I will
แม่ง
ไปไปขึ้นไปไปขึ้นไปกลางไปขึ้นไปกลาง
punish their wickedness.
พี่กี้ได้อันตียังอ่ะ
มีตั้งนานแล้วกูไม่ได้กดเมื่อกี้
จินจินขึ้นไปนะขึ้นไปกลางหมดเลยขึ้นไปกลางหมดเลย
ไอ้ที่นี่ไอ้บิ๊กคนอยู่ตรงนั้นอ่ะเห็นว่า ไม่ได้อยู่กันเป็นกลุ่มว่าชิบหายกันเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
ใช่เดินเดินกอดกันเป็นกลุ่มตายแล้วเกมนี้
แค่คือหายชิบหายเลย
อันตีเอเดินเป็นกลุ่มมาไฟสองตัว
Into the forest?
โอเคจิน
I am the forest.
กลับมาอยู่กับกูละ จินกลับมาอยู่ล่าง มาไฟด้วยเว้ยเฮีย โอ้ไฟด้วยสัตว์กลางกลางสองอ่ะกลางสองแล้ว
เฮ้ยเหี้ยฟิดเดิลเอาอีกแล้วพี่
ยาวใหญ่มาตีนเหรอ เชื่อ
One with nature.
มาไฟน่าจะขึ้นไป ไฟกับจินอยู่ล่างตอน
I once had peace. It is better to have purpose.
ถ้ากูว่าเคลียร์สองตัวนี้ก่อนดีกว่าวะไม่งั้นที่จะได้โฟกัสตัวอื่นง่ายขึ้น
ว่าอะไรวะน่ะ
อ๋อเฮียไม่ได้อีกแม่งดักกันตรงนั้นอีกไอ้เฮีย กูโดนล้อมว่ะ
น่ากลัวชิบหาย
Splinters!
อ้าว
เหี้ย ไม่ต้องได้ไม่ต้องได้ให้เดี๋ยวให้พี ให้พีเคลียร์นั้นก่อน
Enemy has been slain.
เจ้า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 
เรียก
กูรอจังหวะอยู่พอดีเลยไอ้เฮีย
เฮ้ยมองไปขึ้นบน
จุดเด่น
กูดันกลางเลย
ที่นั่นมัน
เออกูมามาดันกลางด้วย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัสเฮ้ยกูได้กูได้กูได้ แจ๋วอ้าว ว่าไงไพ่
Rampage.
โอโอเคโอเคอุ้ยกูตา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 ย
แยกไอ้เนี่ย
Double kill. You have been slain.
โอ้โหแล้ว กูแทงจัดไอ้เหี้ย ดันดันต่อได้ดันดันป้อมต่อได้เกม
มาเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ตายแล้วพี่จะตายมั้ยน่ะ
เฮ้ย ไม่ตาย
เอสมา
อุ้ย เย้
Your team has destroyed a turret.
เออ
Home
เฮ้ย สวย
An enemy has been slain.
<laughs> ไอ้เหี้ยอีโมดใส่เพื่อนกูเยอะจังเลยเหี้ย เพื่อนกูไม่พูดเยอะเข้าแทงป้อมเลยสัส
เรียนแม่โหกี่ตัววะเนี่ย
กำลังไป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 
ไปอยู่มาเลย
ลาก่อน
โอ้ยแม่สี่ตัวลุมกูคนเดียวไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ
แค้นจัดอ่ะพี่
เออเอาเอาบนต่อก็ได้เพื่อน
เหี้ยอะไรวะน่า
เดี๋ยวเดี๋ยวกูล่อให้มันอยู่กลางให้
กูพูดมากมากหากูบ่นเลยเหี้ยกู ไม่มีอันติด้วยไงประเด็น
Your team has destroyed a turret.
สวยก่อน เฮ้ย
ถ้ากูมีอันติกูรอด
ไผ่มาแล้วนะระวัง
มาดิเหี้ย
เฮ้ยไอ้น้องไอ้น้องใจเย็น
อืม
The mist haunts my every move,
มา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 ต่อเกมเกมวิ่ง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 อีหนู
yet I resist.
โอเคกูเซ็ตมังกรรอแล้วนะ ห้าวิสี่ห้าวิ เออใครได้ไอ้เกาไอ้ไผ่มึงมาเอาไอ้ตัวกะปินี่หน่อยดิเฮีย
เฮ้ยเหี้ยมีสองไอ้เหี้ยอันกลัวเลย
กูจะเปิดบอร์ดให้มึงเนี่ยไอ้เหี้ย
It is in my nature.
ก่อนแป๊บแป๊บมันตาย พิกกี้
มังกรยี่สิบวิ
เออว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแป๊บนึง
กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่
เอ้ยหรือไปเคลียร์ข้างล่างก่อนไหมไผ่
I do nature's bidding.
เราอะไร ได้
อันนี้ไง
ไม่สัตว์
อืมเอ้ยดาเลียสมาดาเลียสมา ไปไผ่ระวังนะ สัตว์ดิ รอรอมากรอบไปข้างนอกก็ได้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเล่นเอง
The idol is
มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เกมเกมไปเกมไปอยู่กับพี่พี่พีก็ได้ครับ
จะเอาถ้าจะเอาไฟอะเอาดูก่อน
ได้ได้
โอเคโอเค แล้วมังกรไม่เป็นไร
เออบาลอนเลยไป
มาลองเลยเหรอ
โยกไปเลยโยกไปเลย
Protect what is pure.
โอ้ยพ่อ
Has been slain.
เฮียยันแม่ติดไม่ทันเลยสัตว์เอ้ย โอ้ยยันแม่เยอะยิบหายกี่ตัววะ
แยกแยกย้ายฟาร์มก่อนก็ได้
เจ็ดพ่อเยอะยิบหายตัววันหน้า สี่ตัวมีฟิเดอร์นันติมาไฟอันติ
โอ๊ย เหี้ยใครมาวะน่ะ
กูไม่ได้ช่วยนะ
โอ้เย่ listen up
Every step defiance.
โอ้ สวัสดีตาไคร้
โอ้ยอันตรายใช่นั่นน่ะ โคตรอันตรายเลยเนี่ย
เฮียมึงโดนดังแน่เฮีย ไอ้เหี้ย
นั่นแหละเกมดังดังเข้าไว้ดังเข้าไว้
ที่ดาเลียสแม่งสามร้อยเซนเลยนะ
สามร้อยเซนไอ้สัตว์
สามร้อย
เหี้ย
สามร้อยเซนติเมตรเลยอะ
เอาไป
Smallest
เออดิสามร้อยเซนติเมตรแล้วดาเลียสอะ
ฟังเรา
อืม
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเขาติดห่วงหัวควยด้วย
ฮะ อ้าวอ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอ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  ไอ้เหี้ยเกือบโดนชูเกือบโดนชูแล้วนะมึงอะมึงเกือบโดนชูแล้วนะ ไอ้เหี้ยเกือบโดนสามแต้มอะกูบอกเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย ไม่กลับไอ้เหี้ย อ้าว
เดินมาสะดุดล้มได้แค่มองเธอไม่
เฮ้ยมองไฟแฟดมองไฟแฟดมองไฟแฟดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแฟดไปแล้วไอ้สัตว์
เอาไฟแฟดโอเค
มารอเลยไหมมารอเลยไหม
เอาเร็วเร็วเร็ว
กูไม่มีกูไม่มีวอร์ดเช็คนะ
เหี้ยไอ้นั่นแฟดไปแล้วไอ้นั่นอ่ะ
They trample life. I will trample them.
กูใช้หมดแล้ว กูเดี๋ยวกูเอาตัวกูเองนี่แหละเป็นวอร์ดไอ้เหี้ย
ได้
เออ
ยอด
จะเอาเพื่อนกูต้องข้ามศพกูก่อนอ่ะ
ยอดก็
ไอ้เหี้ยสมกับเป็นอิสราเอลปาเลสไตน์
พ่อมึงอ่ะเป็นพ่อแม่มึงด้วยแต่ไม่ใช่กูพ่อ
ไอ้เหี้ยมามามากูไม่มีพ่อเป็นอิสราเอลแบบ
ไอ้เหี้ยสงสารพ่อแม่มึงควายเอาหยอกหยอกหยอกโทษโทษ
ไอ้เหี้ย
ขอโทษ
ไอ้เหี้ย
มามากูดักแล้ว
บ้าน จะไปผู้ก่อการร้ายนะ
อ้าว กูลาดแม่งเลยไอ้เหี้ย
เหี้ยกอนแฟดเอ้ยกอนแฟดอติเลยเหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยโคตรหิวไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยไม่มีใครดูไอ้เกมเลยไอ้สัตว์เดี๋ยวไอ้เกมก็โดนล้วง
เฮ้ย ไอ้ไผ่มึงที่มากับกับพี่เลย
อืม
เฮ้ยเกมเกมไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมา โอ้ยเหี้ย
ไอ้เล่น เล่นอะไรวะไม่รู้
เอ้า อะไรวะ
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 อะไรวะไอ้เหี้ย
ไปไปไปดัน
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผมจะมารีวิวบ้าน
ไปกัน
เฮ้ยมาไหม
เอ็กซ์น้องน้องน้อง
เอ้ยเกมเกม โอ้เกมส่วนเกม โอ้ยเหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้พีทไอ้พีทไอ้พีท
แม่
เอ้ย
พ่อมึงเอาไอ้เหี้ย อ้าวไอ้เหี้ย
แต่มาเอาน้องเข้าไปวะ
อ้าวโอ้โห
อ้าวอ้าว เอา เอาไอ้เหี้ยที่กวนตีนไอ้สัตว์